คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
ก็โอเคนะครับผมนะฮะมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมาวันนี้นะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกมหนูทองนำโชคนะฮะมาผมมีทุนอยู่ 1,000 บาทนะครับเริ่มต้นด้วย bet 100 บาทอุ้ยโดดเฉยเว้ยโดดเฉยโอ้มาถึงก็โดดเลยนะฮะ โอ้ยสุดสุด โอ้โหเพิ่งจะมาอย่างนั้นอ่ะเพิ่งจะมาเอง เป้าให้ ปึ๊บอุ้ยสวยโอ้ยแค่นี้ก็สวยครับผมนะ โอ้โห แม่นแม่แปบ โอเคสวยจัด สวยจัดนะฮะ โอ้ย 5,000 นะผมนะ 5,000 โอ้โห ก็ดูเดี๋ยวนะฮะนะทุน 1,000 บาทนะผมนะทุนผม 1,000 บาทนะฮะ ผมมีทุน 1,000 บาทนะฮะ มาเราก็จะมาปั่นกันต่อ ดันกันต่อไปฮะดูดิว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ผมจะดูนะลองดูว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่มากสุด เท่าไหร่แค่นั้น หนูโดดบ่อยไว้หนูโดดบ่อยไว้ป้าเข้าไปโอ้โหทัวร์180 บาท น้อยเกิน น้อยเกินไปนะฮะโอ้โหอักษรจีนมาเฉยฮะอักษรจีนมาเฉยนะฮะ2,000ไว้เฮ้ย สวยอยู่ ไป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  ได้อยู่ มาไว้ไว้ไว้ มาดูนะฮะว่าผมจะสุดอีกเท่าไหร่ ผมลองดันดูก่อนนะถ้าไม่ขึ้นก็พอเพราะว่าทุนเราแค่1,000 เดียวเองนะฮะ ไปเลยครับผม ป้าว่าส้มอีกแล้วส้มถั่วอีกแล้วครับผมนะ แม่งกินแต่ส้มกับถั่วส้มกับถั่วนะอย่างอื่นไม่เป็นเลยง่ายหนูโอ้โหตายแล้ว ป้าไปส้มอีกแล้ว ถุงทองมาหน่อยดิถุงทองอ่ะถุงเงินถุงทองอ่ะ เอ้ยเอ้ย โอ้โห เนี่ยแหละ เนี่ยโอ้โห 1,200 ถุงทองอ่ะขอให้มาหน่อยให้มาบ่อยๆอ่ะนะ เอา ถั่วไม่เอา เอาโดดไปโดดไป หลอกกูอีกแล้วกูจิตจะปวดนะฮะ เอาเอ้ยเอ้ย โอ้โห จิตจะปวดว่ะเฮ้ยไม่ค่อยจะโดดเลยนะ เกมอะไรครับเนี่ยหลอกเก่งจริงๆหลอกมั่งๆยังไงล่ะ เราหลอกมั่งเป็นไง เดี๋ยวปิดเทอร์โบเดี๋ยวเปิดเทอร์โบมั่งเป็นไง โดดเฉยเป็นไงล่ะ สวยครับผม โอ้ยสวยสวยเลยนะฮะถุงเงินนะถุงเงินถุงทองนะครับผม 3,000 บาทนะครับผม เอาเว้ยเอาเว้ย อุ้ยกลับมา 7,000 เหมือนเดิมว่ะผมว่าไม่ปั่นไม่น่าขึ้นว่ะ เดี๋ยวลองดันดูอีกทีนึงนะลองดันดู ถ้า ไม่ไหวก็พออย่านะฮะ ลองปั่นดูดีอ่ะดันดูอีกทีนึง ดูที่ว่ามันจะได้มากกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะเพราะว่า เดี๋ยวนี้หนูไม่ค่อยจ่ายหนูไม่ค่อยจ่ายนะ ไปต่อ ไปลูกปั๊บ เอ้ยเอ้ย จ่ายลูกจ่ายด้วยลูกจ่ายด้วยลูก โดดหน่อยโดดหน่อย จีจะปวดโดดหน่อยเถอะนะขอร้องเถอะลูกเอ้ย เล่นเบ็ดสูงก็ไม่อยากจะเล่นนะผมนะ เล่นทุนต่ำด้วยนะฮะเล่นแค่พันเดียวเอง นะฮะ เอ้ยเอ้ย เอา เอ้ยไม่จ่ายหรอหมดนะมั้ง เอ้ยโอ้โหตาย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  สวยประทัดมาก่อน600ก็เอา600ก็เอา ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ ถั่วอีกแล้วโอ้โหกินแต่ถั่วกินแต่ถั่วต้มโอ้โหดอกนี้ โอ้ยก็โอเคครับผมนะอักษรจีนพอเลย อักษรจีนทีเดียวพอจบผมรู้แล้วว่ามันไปต่อไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าดันไม่ขึ้นแล้วโอเคฮะขอจบที่ 7,000 ดีอ่ะ 7,800 นะฮะ วันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันใน live stream นะฮะ